ผมมื้อนี้แอดมีแนวทางประจำวันของน้องข้าวปั้นมาฝากนะครับผมหลังจากเมื่อวานนะครับก็มี เอฟ ซี โชคดีนะครับได้ทั้งบนได้ทั้งล่างได้ทั้งสามโตได้ทั้งสองโตนะครับผมอ่ามื้อนี้มาลุ้นนำกันครับครับ
ผู้ชม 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 อืมเมื่อวานนายถูกเลขถูกเยอะเยอะไหม
ฮะ
เมื่อวานนายถูกเลขเยอะปะ
ท่านผู้ชมบอกว่าถูกเยอะแล้วมีท่านผู้ชมถูกสามตัวด้วย
ไม่ไม่รอตัวหอย
ไม่ได้ตัว
ตัว
เอฟ ซี ท่านไหนถูกฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมคอมเมนต์เข้ามาบอกน้องด้วยนะครับผมมื้อนี้จังใดคือถามบัดนี้เพิ่นได้ยินข่าว เอฟ ซี โทรมาหาเพิ่นว่าถูกสามตัวนะครับถูกศูนย์เจ็ดห้านะครับผมฝันไหมครับ
ฝัน
มื้อนี้วันที่สิบแล้วนะครับดูนับกันมามามาอย่าเพิ่งเขียนอย่าเพิ่งเขียนเดี๋ยวมันเปื้อนของพ่อเอาเอาสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับขอบคุณท่านผู้ชมยังครับท่านผู้ชมฝากตังมาให้ไปโรงเรียน
สวัสดีแล้ว
ขอบคุณยังครับ
ขอบคุณแล้ว
เมื่อคืนฝันว่าไงได้ยินว่าฝันเมื่อเช้าเนี่ย
เออฝันว่าอืมมีคนเออฉันคอยแป๊บเดียวมันก็มาเลย
อะไรนะ
มีคนมาแล้วก็ส่งของมาให้คอยไหม
อ๋อมีคนส่งของมาให้ข้าวปั้น
เนี่ยเป็นเต้นแบบเป็นเต้น
เหรอผู้ใดสิส่งมาให้ล่ะบัดนี้เอาเอาฝันแค่นี้เหรอ
ฝันอีกเรื่อง
ฝันอีกเรื่องเอาฝันว่าไงเล่าก่อน
อืม ฝันว่าให้หน้าไปเที่ยวนาทะเล
โอ้คือฝันอยู่ฝันกินแต่นอฝันได้เที่ยวแต่นอ
แล้วขอยก็ลงไปเล่นน้ำกับพ่อกับแม่
เหรอ
น้ำทะเลไม่เค็มเนี่ยมันเป็นจืดๆแม่น
อ๋อน้ำทะเลจืด โอ้ยไม่ไกลน้ำทะเลจืดอยู่ใกล้ๆเนี่ย
แล้วก็แล้วที่เราไปพักมันน้ำทะเลเค็ม
ใช่จะไปน้ำทะเลจืดใช่ไหม
ใช่
โอ้ยอยู่หลังบ้านก็มีน้ำทะเลจืด
น้ำทะเลจืดว่าอะไร
<laughs> เอามาปูไข่มาหรือยัง
มาแล้วพร้อมเคลียร์
เอาเอา มาแล้วก็เขียนเลย
โอเค
เอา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 เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมโอ้โอ้โอ้เอาเอาเอาให้ถูกสามตัวนะ
โอเค
เมื่อวานมี เอฟ ซี อยู่หนึ่งท่านหรือสองท่านนี่แหละถูกสามตัวน่ะ
จะปวดอะไร
เอฟ ซี บอกว่าถ้าเลขถ้าน้องเขียนเลขสองนี่ระวังเลขศูนย์อ่ะวันนี้จะเขียนกี่ตัวเขียนเลยนะครับ
เธอดู
เขียนทางนี้นะครับไม่ใช่เขียนทางนู้นเขียนทางนี้
เอ้า ไม่เห็นทางนี้
นี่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 
ใครเห็นว่าเห็นเล้ย
เอ ย เอาเอาเอาไม่เห็นหุงนี่
โอ้ยมาเห็นอยู่
โอ้เอาสัญญาเบิ้งเพิ่นอืมเมื่อวานถือตามตัวดีเพิ่นรีเขียนทารุณน้ำกัน
แบบนี้ไรบอ
ไหน
อืมจำได้ว่ามันคือเลขยัง
เลขอะไรเนาะ
เลขเก้า
อ๋อเลขเก้า
แมน
แล้วเลขอะไรครับ
แล้วก็จะเป็นเลขหก
อ๋อเลขเก้ากับเลขหก
แมน
อืมโต
อันนี้ใครเขียนสวยปะ สี่สองห้าหก ตีเลขเป็นแบบนี้เลย
สองห้าหก
หก ตัวเด่นเลย
ตัวเนียนเลย
ไม่ใช่ตัวเด่น
<coughs> มาเบิ่งกันดู
ถ้าพัฒนาพัฒนาอะไรจะไหมหนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งหกเก้าเก้าหาหน่อยพัฒนา
แมน แมน
อันนี้คือ เอียงก็ห้าหกเก้าเหรอ
แมน
อันนี้คือห้าหกเก้า
แมน
มันแมนอยู่บ่ มันแมนหาหกเก้าอยู่ตี
แมน แมน
มื้อนี้คือเขียนเลขบ่งามแต่เนาะ
ทั้งเรื่องมันไม่เขียนดิ
เอางามอยู่สันงามอยู่งามอยู่ อืม ก็ก็จะเป็นห้าหกเก้า กับ
ไม่ใช่แม่เขาเขาเขียนไปข้างล่าง
นะ ฮะ
เขาเขียนไปข้างล่าง
ห้าเจ็ดสอง
แมน
ตัวเมื่อวานตัวนี้ ตัวเมื่อวานนะเนี่ย มันจะออกอีกเหรอ
อ่า
ปาดมันคือสิบ่หมุนจะเคลียร์เนาะเมื่อวานนี่ก็ออกเมื่อมือสองเจ็ดสองห้าห้าสองนี่
มันก็ถูกด้วย
ฮะ
มันก็จะเขียนตัวเดิมมันถูก
เอ้าเขียนมาให้พ่อสองตัวเน้นๆให้หน่อยเอา สองตัวเน้นเลยนะนี่นี่ทางนี้ทางนี้
โอ้ยมันไม่เยอะเลย
นี่ไม่เอาตรงนี้ก็ได้เนี่ยสองตัวเน้นๆตรงนี้เลย เอาขอสิขอให้ เอฟ ซี ทุนน้อยหน่อยสองตัวเน้นๆ อืม อืม อืมสองตัวคือได้หลายครับบัดทีนี้
ไม่ใช่ไหมตัวนี้
โอ้โอ้โอ้เข้าใจเข้าใจเข้าใจแล้ว
แล้วก็ฉี่วงให้แบบ
เอาเอา เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ป๊าดอัจฉริยะ
เขาชี้วงให้แบบ
ครับครับครับเอาเอาเอา
งุย
แยกเลขออกมาให้ก็เปลี่ยนบัดทีนี้ เมื่อกี้บ่เข้าใจ เมื่อกี้นี่วันนี้นี่เบิ่งไปเบิ่งมาเข้าใจแล้ว
ในเก้า
อืม อืม
ไอ้ที่บอกให้เป็นตัว นี้ แล้วก็ตัว นี้
อืมเข้าใจบ่เนาะบัด เอฟ ซี เข้าใจบ่เนาะบัดทีนี้ อืม อันนี้เลขเก้า
เก้าหก
อย่างนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไอตัวนี้
เก้าหกใครบวกให้
ตัวนี้ตัวนี้ใช่ไหม อ๋อ
เอ้ยอย่ามา
อ๋อ แล้วก็ ตัวนี้ใช่ไหม อ๋อเนี่ย สามตัวละเอาไหน สามตัว
ห้าห้าหกเก้า
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ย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 สองอันเนี่ยเอาตัวไหนตัวที่เขาปั้นเขียนเนี่ยสองตัวนี้เอาตัวไหน
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้
เอาตัวนี้ก็ได้
เอาตัวไหนที่ว่ามันถูก
ตัวนี้
ตัวบนเหรอ
ไป
อ่ะตัวบนมันถูกเอาวงให้หน่อย
ว้าว
ปนเขาปั้นวันวงหมาเนาะ
นี่ใครว่าเป็นสี่เหลี่ยมเลยมันต้องวงกลม
อ๋อแบบนี้เหรอ
ใครว่าเป็นสี่เหลี่ยมเลย
ห้าหกเก้านะครับตัวนี้มันเขียนออกมาให้คือเจ็ดเก้า
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเขียนลูกศรเป็นอ่ะ
สองเจ็ด ห้าเจ็ด
ทำไมเขายังเขียนลูกศรไม่เป็นสอนคอยดู
โอเคเดี๋ยวพ่อสอน เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อบอกท่านผู้ชมก่อน
อืม
ออกตอนไหนครับ
เที่ยง
เที่ยง
เย็น
เย็น มีเที่ยงกับเย็นนะลูก ใช่ไหม โอ้พุ่น เพิ่นติ๊กเองเขียนเองสอนเจ้าของเพื่อนถ้าดีใจ ไหนไหนถ้าดีใจทำไง เมื่อกี้นี้มันดีใจเพิ่นเฮ็ดได้ อืม นะครับผมสำหรับแนวทางของน้องข้าวปั้นนะครับผม เอฟ ซี มักชุดใดจับได้นะครับหรือว่าจะเอาตัวเน้นของน้องก็คือเจ็ดเก้านะครับสองเจ็ดนะครับมื้อนี้แล้วก็ ห้าหกเก้านะครับสำหรับแนวทาง เอาตัวที่น้องเน้นให้ก็ได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับอาทิตย์นี้นะครับทั้งอาทิตย์เลยนะครับผม น้องเขียนให้ห้าเจ็ดสองนะครับระวังมันจะไปออกเลขไงนะครับเด้อนะครับผมเพราะน้องเขียนมาเป็นอาทิตย์หนึงแล้วนะครับผมเพราะเนี่ยอาทิตย์หน้าเพิ่นอาจจะเปลี่ยนก็ได้เพราะว่า เพิ่นจะเปลี่ยนเป็นอาทิตย์อาทิตย์นะครับผม อ่าต่อไปเป็นของแอดนะครับแล้วก็ของ ฮึ เลขอย่างปฏินี้ว่าเป็นหนึ่งสี่ปฏินี้ อันนี้คืออะไรลูก
เลข
เลขอะไรครับ ฮะ
หนึ่งหกเจ็ด
อันเนี้ยมันเป็นเลขของอะไรมันออกตอนไหน
อันนั้นเป็นอะไร
ฮานอยพัฒนา
แม่น
นอยพัฒนา แอดกับหัวตะหูจัก เอฟ ซี เพิ่นไปซื้อถือฮานอยพัฒนาแอดกับหัวตะหูว่ามีฮานอยพัฒนานำ
โอ้เราจบเสร็จแล้วดีกว่า ว่า
หน่อย พัฒนา วันที่สิบ
อันนี้ไม่เสร็จยัง
หกหก
อันนี้ไม่เสร็จยัง
นี่นะครับผมไปครับผมต่อไปของพ่อเล็กลับและของแอดนะครับผม ครับผมสำหรับแนวทางของแอดนะครับผมวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมสามโตห้าสองห้านะครับสองโต สี่หนึ่ง
โอ้ยฟันหลุด
สองหนึ่งห้าห้าห้าสองนะครับผม
แย่ครับ
สำหรับเมื่อคืนนี้ก็ฝันเห็นน้องข้าวปั้นนะครับผมถือ รถเก๋งเหยียบนะครับผมเหยียบจนว่ารถเก๋งขวมนะครับผมพอดีแอดไปซื้อของหันมาเห็นแต่เสียงตั้มมาแข้งเลยนะครับผมรถเก๋งขนาดขวมหงายท้องเลยนะครับผมป้ายทะเบียนห้าสองห้านะครับน้องข้าวปั้นนี่น้ำหนานี่มีแต่ห้อยล้อรถนะครับผมแต่เพิ่นบ่เป็นหยังเพิ่นลุกขึ้นมาให้แป๊บเดียว แล้วเพิ่นก็ ยังแบบ ปกตินะครับผม แอดก็เลยคิดว่าถ้าเป็นเลขของน้องก็คือน่าจะเป็นห้าเอ้ยน่าจะเป็น สี่หนึ่งกับสองหนึ่งนะครับเลขเด็กน้อยนะครับแต่ป้ายทะเบียนที่เห็นชัดๆนี่ก็คือห้าสองห้านะครับผม เอฟ ซี ท่านใดที่มักก็จัดนำแอดได้นะครับผมสำหรับแนวทางประจำวันนะครับผม ต่อไปของพอลึกลับนะครับ พอลึกลับนะครับผมวิ่งเจ็ดนะครับผมสามตัวเจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสามศูนย์ เจ็ดสามสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามศูนย์นะครับผมสำหรับแนวทางของพอลึกลับนะครับวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเป็นแนวทางประจำวันหรือว่าเลขแนวทางหุ้น ถึงห้าน้อยนะครับผม เอฟ ซี ท่านใดมักก็ลองพิจารณาได้นะครับสำหรับแนวทางนะครับผมสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องกาพารวยนะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
พอแล้ว